ณ สถานที่ปฏิบัติงานก่อสร้าง
นี่คุณ ทำไมคุณถึงไม่ใส่เครื่องป้องกันล่ะครับ
มันร้อนน่ะครับ ผมไม่อยากใส่ แล้วผมจะใส่ทำไมอะครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ อุปกรณ์เซฟตี้ หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี เป็นอุปกรณ์สำหรับสวมใส่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดจากการทำงาน เพราะอุปกรณ์เหล่านี้จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุ หรือช่วยลดอาการบาดเจ็บจากหนักให้เป็นเบาได้ เฮ้ย คุณระวังหัว เห็นไหมครับทุกคนว่าหมวกนิรภัยมีผลอย่างไร เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องสวมหมวกนิรภัย เพราะเป็นอุปกรณ์สำหรับสวมใส่ศีรษะ ช่วยป้องกันวัตถุจากที่สูงตกลงมากระทบศีรษะ และช่วยลดอาการบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ นี่คุณไมค์ ทำไมถึงไม่ใส่แว่นตาเซฟตี้ล่ะครับ
ไม่เป็นไรทำบ่อย ชินละ โอ้ยช่วยด้วยเสลดเข้าตา
ฮ่า ถึงแม้ว่าเราจะมีความชำนาญ แต่เราก็ห้ามประมาทกันนะครับ การใส่แว่นตานิรภัย ใช้สำหรับป้องกันดวงตาในขณะปฏิบัติงาน จากเศษชิ้นงาน เศษโลหะ ฝุ่นละอองที่ไม่พึงประสงค์จากการปฏิบัติงาน อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ คุณแบงค์ครับ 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 คุณแบงค์ครับ
ครับ ครับ ใครเรียกผมครับ อะไรนะครับ ขอบคุณครับคุณเฟียส จริง ๆ ผมจะใช้อยู่ แต่งานจะเสร็จแล้วเลยไม่ได้ใส่ครับ
ที่อุดหูหรือเอียร์ปลั๊ก เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับลดเสียงรบกวน เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันอันตรายที่อาจจะส่งผลกระทบต่อหู เนื่องจากเสียงที่ดังเกินไปในขณะปฏิบัติงาน เราต้องป้องกันไว้ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุกันนะครับ คุณออม คุณใส่ถุงมือผ้าอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่คุณทำไมถึงไม่ใส่ถุงมือกันไฟฟ้าล่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถุงมือเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถุงมือผ้าใช้ทำงานทั่วไป เน้นกันสิ่งสกปรก ฝุ่น เสี้ยนไม้ แต่ถุงมือกันไฟฟ้า เป็นถุงมือที่ผลิตออกมาเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะ ช่วยป้องกันการเกิดไฟดูด หรือไฟฟ้าช็อตได้เป็นอย่างดี โดยจะต้องเลือกชนิดของถุงมือกันไฟฟ้าให้เหมาะสมกับกระแสไฟฟ้าที่ใช้ หากเราต้องเลือกใช้ถุงมือกันไฟฟ้าไม่ถูกกับกระแสไฟฟ้า อาจจะส่งผลอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณเฟียส งั้นช่วยไปหยิบให้หน่อยได้ไหมคะ
นั่นไง ผมว่าแล้ว
เฮ้ยคุณครับ คุณเดินระวังหน่อยครับ
โอ๊ย
ช่วยด้วยครับ ตรงนี้มีคนโดนไม้ทับเท้าครับ ช่วยด้วยครับ
นี่นะครับเป็นสาเหตุของการไม่สวมรองเท้าเซฟตี้ แต่ถ้าสวมรองเท้าเซฟตี้เมื่อเกิดอุบัติเหตุจากการที่อุปกรณ์การทำงาน หรือวัตถุมีคมตกลงมากระทบเท้า รองเท้าเซฟตี้สามารถป้องกันการบาดเจ็บที่เท้าได้เป็นอย่างดีเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ
แบงค์ ทำไมไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยอ่ะ
โอ้โห ทาสีแค่นี้เอง ต้องใส่เข็มขัดด้วยเหรอ
ต้องใส่ดิ เข็มขัดนิรภัย เป็นอุปกรณ์ safety ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานบนที่สูง หรืองานที่เสี่ยงอันตรายต่อการพลัดตกลงมาได้อย่างปลอดภัย และป้องกันการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดี
อ่ะ โอเค ใส่ก็ได้
หลายวันต่อมา
คุณเฟียสครับ ตอนนี้เกิดไฟไหม้แล้วครับผม คุณเฟียสครับ ตอนนี้เกิดไฟไหม้แล้วครับผม
งั้นคุณรีบไปกับผมเลยนะครับ นี่คุณจะเข้าไปแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วครับ ตอนนี้เราต้องรีบแล้วครับ
ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะรีบแค่ไหน แต่เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน หน้ากากกรองอากาศ เป็นอุปกรณ์ที่มีตัวกรองไว้ในตัว เพื่อกรองอนุภาคปนเปื้อนจากอากาศ ช่วยลดการสัมผัสอนุภาคหรือเชื้อโรคที่อาจจะหายใจเข้าไปได้ การสวมอุปกรณ์ safety ขณะทำงานด้วยเครื่องจักรหรือเครื่องมือช่าง จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอันตรายได้มากยิ่งขึ้น และช่วยลดความรุนแรงของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นให้เบาลงอีกด้วย เพราะแบบนี้อุปกรณ์ safety ถึงได้สำคัญมากๆเลยนะครับ